สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะวันนี้สมพรจะมาทำมะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่มนะคะ เราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็ นำน้ำมาใส่กระมังเติมเกลือลงไป นี่นะคะ เราจะนำมะม่วงหาวมะนาวโห่ มาผ่าแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ นี่จ้าเราก็ผ่าซีกแบบนี้เลยนะคะ การที่เรานำมาแช่น้ำเกลือนะคะ จะทำให้เรา แกะเมล็ดออกมาง่ายนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราแกะเม็ดออกมาง่ายมากๆเลย โดยที่เราไม่ต้อง ใช้ช้อนแคะนะคะ แช่ทิ้งไว้นะคะ ประมาณสองชั่วโมง แล้วเราค่อยนำมาแกะเอาเม็ดออกนะคะ ก็จะแกะง่ายมากเลย อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆบ้านใครมี มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ก็ลองนำมา ทำแบบนี้นะคะ แช่อิ่ม ผ่าซีกเลยจ้า จะมียางเยอะมากเลยนะคะ การแช่น้ำเกลือก็จะทำให้ยางออกไปแล้วก็แคะเมล็ด ง่ายนะคะ นี่นะคะเราก็แช่ทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ นี่นะคะเมื่อครบสองชั่วโมงแล้วเรามาแกะเม็ดดู นี่นะคะเราก็ใช้เล็บ จิกออกมาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะหลุดออกมาหมดเลยนะคะเมล็ด เห็นไหมคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ นี่จ้า เราก็ไปเคี่ยวน้ำเชื่อมกันก่อนนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ กะ เอานะคะว่ามะม่วงของเรามี เยอะไหมนะคะ เราก็ใช้ประมาณนี้นะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึง แล้วเราก็นำมาเคี่ยว ตำพรก็ใช้น้ำตาลทรายนะคะ นำมาตั้งไฟนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย ใครชอบหวานก็ ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะคะ นี่นะคะเราก็ เคี่ยวมาแล้วนะคะ น้ำตาลก็จะละลายแล้ว เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะพักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราแกะเมล็ดออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่น้ำปูนใส แล้วก็เกลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ การแช่น้ำปูนใสนะคะ ก็จะทำให้มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรามีความกรอบนะคะ นี่นะคะ แช่ทิ้งไว้ หนึ่งชั่วโมง หรือใครจะแช่ข้ามคืนก็ได้ นี่นะคะ เมื่อแช่เสร็จแล้วนะคะ นี่เนื้อก็จะนี่นะคะ แข็งแข็ง มีความรัดตัวกรอบๆนะคะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ เมื่อล้างเสร็จแล้วเราก็เตรียมขวดโหลเลยนะคะ สมพรใช้ขวดโหลแก้วนะคะ นำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราล้างเสร็จแล้ว ใส่ขวดโหลลงไปเลยนะคะ วันนี้สมพรก็ได้มะม่วงมาประมาณ หนึ่งกิโลนะคะ ก็ได้มาไม่เยอะ ดกมากนะคะ แต่ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะคะ จะมีสีขาวเยอะ ก็เลยได้มาไม่มากเท่าไหร่นะคะ ใส่ขวดโหลเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวเมื่อกี้นี้นะคะ น้ำเชื่อมนี้ต้องปล่อยไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาใส่ เทลงไปเลยจ้า นี่นะคะ เราใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้ สามคืนนะคะ นี่จ้า ทิ้งไว้สามคืนแล้วนะคะ เราก็นำมากินได้แล้วนะคะ ก็จะได้มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่มีรสชาติแบบเปรี้ยวหวานนิดๆ ทำพริกเกลือแซ่บๆ ช่วงนี้นะคะกำลังออกลูกเต็มต้นเลย บ้านใครมีนะคะ ก็ลองมาทำดูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ คลิปหน้าไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ